มาลองทำ lab 9 ไปพร้อมกันเนาะ lab 9 เราอยากจะลองใช้ Scroll View เนาะงวดนี้ แล้วก็แทรกรูปเข้าไปด้วย แล้วก็ส่งผ่านข้อมูลไปอีกหน้าหนึ่งได้เนาะ ก็ข้อมูลภาพของเราก็จะเป็นพวกผลไม้อะไรต่างๆ ซึ่งเราเลื่อนไปเลื่อนมาได้ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนาะ เสร็จแล้วพอคลิกที่รูปที่เราต้องการ มันก็จะไปอีกหน้าหนึ่งพร้อมกับแสดงรูปและข้อมูลตัวหนังสือด้วย เดี๋ยวถ้าเราว่างทำแบบนี้เสร็จเราอาจจะปรับปรุงแก้ไข ทำอีกแอปหนึ่งเนาะ หรือจะทำเองอีกต่างหากส่งเป็น My Chat ก็ได้เนาะแทนที่จะเป็นรูปผลไม้ก็เป็นรูปรายชื่อเพื่อน พอคลิกรูปหน้าเพื่อนปุ๊บก็ไปที่ My Chat คือแลบก่อนหน้านั้น อย่างนั้นก็ได้เนาะ แล้วแต่เนาะเดี๋ยวครู demo ถ้างั้นครู demo เป็นทุเรียนให้ดูเนาะก็รายละเอียดก็ดูเมื่อคลิปที่แล้ว ซึ่งครูก็ทำมาจากตัวอย่างในเว็บนั่นแหละเนาะ ทีนี้ครูจะมาลองมาที่ Android Studio เนาะเสร็จแล้วก็จะลอง New Project ดูซิ ครูจะลอง New Project แล้วก็จะลอง ก๊อปโค้ดจากอันเก่าที่มัน work แล้วเนาะมา เพราะว่าครูก็จำคำสั่งทั้งหมดไม่ได้หรอกเนาะอันนี้ครูก็จะทำเป็นบอกว่า demo ตั้งชื่อโปรเจกต์ว่า demo demo ทุเรียน ตั้งชื่อ demo ทุเรียนแล้วกันเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูไปที่นี่แล้วไปสร้างก่อนเมื่อกี้ลืมสร้าง อยู่ที่นี่เสร็จแล้วครูขอสร้างใหม่ที่นี่ มันมีให้สร้างอยู่เนาะเอาโอเค ตั้งชื่อว่า demo ทุเรียน สร้างใหม่ อันนี้ครูสร้างใหม่ครูไม่ต้องไปสร้างที่ File Explorer เนาะครูสร้างที่นี่ก็ได้ ตรงปุ่มเนี่ยมันมีให้ใช้ ครูก็โอเค เสร็จแล้วก็แอปแพ็กเกจก็เหมือนเดิม แล้วก็ภาษา Java เหมือนเดิมใช้ API 29 เหมือนเดิมเนาะ ตัวที่ครูรันตัวอย่างก่อนหน้านั้นนะมันใช้ API ตัว 27 มั้ง ทีนี้ครูจะลอง 29 เนาะ อันนี้ก็ warning อันเดิมคือ ชื่อโฟลเดอร์มีช่องว่างไม่เป็นไร แล้วก็คราวนี้เนาะเราจะสร้าง โดยใช้ linear layout ใช่ไหมคะ ตัว linear layout เรา มันก็จะ เปล่าๆเลย เดี๋ยวเราจะ generate ชิ้นส่วนต่างๆขึ้นมาของเราเองเนาะ ให้เวลาเขา build นิดนึงตรงเนี้ย สังเกตว่าตอนนี้หน้าต่างของเขาเป็นสไตล์แบบแยกกันคนละหน้าต่างเห็นไหมคะครูมีโปรแกรมเดิมของคุณชื่อของครูชื่อว่า โปรเจกต์เดิมชื่อว่า Fruit อีกอันนึงชื่อ Demo Durian มันจะไม่ได้อยู่ใน ให้เราเห็นอยู่ในช่อง โปรเจกต์ซ้ายมือเหมือน NetBeans อันนี้เขาจะแยกหน้าต่างให้เนาะเห็นไหมคะตรงนี้มันจะแยกหน้าต่างให้ ดังนั้นสิ่งที่ครูทำตรงนี้เห็นไหมคะ อันเดิมเนาะขอแอบดูอันเก่าขอก๊อปอันเก่าด้วย layout ของ main ของครูตรงเนี้ย มันจะเป็นง่ายๆ คือทำเป็น linear layout ธรรมดาธรรมดาเลย เสร็จแล้วเราจะไป generate ค่าต่างๆ ชิ้นส่วนต่างๆ ข้างในของเราเองเนาะ นี้ build เสร็จหรือยัง ครูอยากจะลดหน่วยความจำครูขอปิดอันนี้แล้วกันเนาะเผื่อมันจะกินที่อะไรอะไรปิดได้ปิดให้หมด อันนี้ปิดได้ก็ปิดไปก่อนแล้วกันนะ ให้เหลือแค่ตัว File Explorer ตรงเนี้ยมาละ มาหรือยัง สิ่งที่ เสร็จยังยังไม่เสร็จ ยัง มาละ Java แล้วก็ตัวโปรแกรมของเราตรงเนี้ยโทษ ตัว main activity ด้วย แล้วก็ตัว layout ของ main ซึ่งเขา default ให้เป็นแบบนี้เนาะ เสร็จแล้วเราจะลองเลียนแบบโปรแกรมที่ เราไม่ใช้ อันนี้ text แน่นอน เวลาเขา new project ให้เขาชอบทำ default ให้ตรงนี้ ทีนี้เราไม่จำเป็นต้องทำตามเขา เราจะทำเป็น linear layout ธรรมดา ตรงนี้ก็คือ ครูก็เลยก๊อปมาจากอันเก่าเนาะ ครูก็มาลบทิ้งอันนี้เลย มาทับอันใหม่ ก็คือเป็น linear layout ซึ่ง เขาก็จะมี default ของเขาอยู่แล้ว ตรงเนี้ยนะคะ คือ ID เป็น root container เนาะ อันนี้คือตัวหลักเนาะ เสร็จแล้ว layout ความกว้างความสูง orientation เป็น vertical เนาะ ประมาณเนี้ย ความกว้างความสูง match parent และ content อะไรของเขาเนี่ยเนาะ เสร็จแล้ว ในส่วนของ main activity ครูต้องทำอะไรมั่ง ครูก็ขอมาแอบดูตรงนี้ main activity อันที่ทำเสร็จแล้ว สิ่งที่เขาทำมันแรกก็คือ เขาสร้าง scroll view ขึ้นมาเนาะ เห็นไหมคะ เออ นี่มันชอบขึ้นมากวน แล้วเขาก็สร้าง layout linear layout เนาะ เสร็จแล้วก็ค่อยเอา linear layout ใส่เข้าไปใน scroll view เสร็จแล้วก็ประมาณนี้เนาะ ใจคอ ใจคอคือก๊อปอย่างเดียว ยิ่งตัวอย่างตัวนี้ครูก็เอามาจากเว็บอันนั้นแหละครูก็เรียนรู้จากเขา ก็ดีคือเขา fix import ให้เรา แบบไม่ต้องถามชอบเขาตรงนี้แหละ ชอบ Android Studio ตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้นถ้ามาดูรายละเอียดมันก็คือมันเป็น syntax เขาอะนะคะ ว่าเห็นไหมคะ เวลาจะสร้าง scroll view เราก็ต้อง new scroll view ขึ้นมา เสร็จแล้ว scroll view คือไอ้ตัวที่เราเอามือ เอานิ้วมือเราเลื่อนเลื่อนขึ้นเห็นไหมคะ เสร็จแล้วก็มี linear layout นะ ซึ่ง linear layout ตรงเนี้ย มันก็ ถูก add เข้าไป ลงไปที่ scroll view เห็นไหมคะ แค่นั้นเองเนาะ แล้วไงต่อทีนี้เสร็จแล้วก็ new รูปแล้วทีเนี้ยเราก็จะมีรูปเห็นไหมคะ ตรงนี้เขาจะมีรูปให้เราใช้ เห็นไหมถ้าดูตรงนี้เนาะ มันจะมี image view new เราก็ต้องใช้ตัว image view ขึ้นมา เสร็จแล้วก็ เพิ่มค่าเข้าไปใน linear layout add เข้าไปใน linear layout เพราะฉะนั้นขั้นตอนที่หนึ่งคือเราต้องมีรูปก่อน สมมติคุณมีรูปฝรั่ง ฝรั่งก็ก๊อปมา ก๊อปเลยค่ะก๊อปเฉยๆเลยเนี่ยคุณมีฝรั่งมีทุเรียนมีผลไม้รวมสตรอเบอรี่อะไรพวกนี้กีวีสมมติครูมาห้ารูปครูก็คลิกขวา หรือไม่ก็กด Ctrl C เนาะครู copy เสร็จ แล้วครูก็เอาง่ายๆเลยครูมาที่ drawable ตรงเนี้ย แล้วก็ครูก็คลิกขวา แล้วก็ paste เห็นไหมคะ ตรงเนี้ย paste ตรงเนี้ยเลย เอาง่ายๆมันชีวิตง่ายมาก เสร็จแล้วเขาก็จะ import ให้เราเองเราก็โอเคไป เห็นไหมคะ มันก็จะมีฝรั่งมีอะไรเนี่ย ผลไม้ต่างๆที่เราก๊อปมาเมื่อกี้อะเนาะเขียนผิดทุเรียนก็ทุเรียนใช่jackfruit หรือไม่ใช่ขนุนเหรอ <laughs> ขออภัยภาษาอังกฤษผิดไปหน่อย มันน่าจะชื่อทุเรียนธรรมดานี่แหละเพราะฉะนั้นสังเกตตรงนี้เขาก็จะประกาศ Final Image View ใช่ไหมคะ แล้วก็สร้าง Linear Layout และ Set Margin นะคะของตัว Linear Layout มันเป็น syntax มันนะเนาะ เสร็จแล้วครูก็เอาโค้ดเข้ามาดูซิอ๋อเหมือนอย่างที่บอกครูก็ก๊อปโค้ดมาจากเว็บนั่นแหละเนาะเพราะฉะนั้นส่วนท่อนนี้ของการมันก็คือการทำจะเขียน Python เฉยเลย <laughs> ขออภัยสมองครูสับสนมากตอนนี้ทั้ง Python ทั้ง Pseudocode ทั้ง Java ไปด้วยกันเนาะ อันนี้ครูก็ new image อันแรกคือทุเรียน เออไม่ใช่ฝรั่ง คือกลัวว่าเนาะอันข้างบนคือไอตัวสร้างตัว scroll view เฉยๆ อันนี้คือ new scroll view แล้วก็ layout ประมาณนี้งั้นฝรั่งเนาะความครูไม่ได้แก้อะไรครูก็ฝรั่งนี่แหละครูก็เห็นไหมคะ โดยที่ การอ้างถึงค่า image view ตัวนี้มันก็คืออ้างถึงไปที่ฝรั่งนะจ๊ะฝรั่งก็อยู่นี่ใช่ไหมคะนี่ฝรั่งเราอยู่นี่ละ แค่นี้ชีวิตจะไม่ได้มีอะไรยากลำบากเลยเนาะ เสร็จแล้วก็อันนี้ครูลองให้ toast ดูก่อน toast ก็คือ แสดงคำพูดปิ้งๆออกมาเพื่อนครู unhighlight มันก่อน uncomment มันก่อน แล้วครูก็จะก๊อปโค้ดมาเนาะเนี่ยครูจะทดลอง run โดยที่ครูถ้า user เขาคลิก ที่ปุ่ม ที่รูปฝรั่งอ่ะก็จะ toast คำว่าฝรั่งออกไป ให้เขาดูเนาะนี่วิธีการก็แค่เหมือนเดิมคือ set on click listener เห็นไหมคะ เสร็จแล้วก็ on click view บน method เรา override ซึ่งในตัว set on click listener เนี่ยเราต้องใส่ตัว class เราต้อง new ตัว class view เข้าไปด้วยนะคะ มันใช้ท่านี้ได้เห็นไหมคะจาว่า เพราะว่าการ set on click listener เนี่ยมันใช้งานเจ้าตัว class view ด้วยทีนี้ตัว class view ก็มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของมันคือ on click listener ด้วยเหมือนกัน เราก็ override method on click ของมันแค่นั้นนะคะว่าให้แสดงคำว่าฝรั่ง toast ก็คือ class toast ของ Android ซึ่งมันแสดงผลเหมือน alert เนาะ alert ของอะไรฮะของ JavaScript ไหมนั่นแหละ อันนี้มันเป็น Android มันเรียก toast class toast มันก็จะปิ้งคำว่าฝรั่งออกมาเนาะ ความยาวมี short มี long อะไรของมันเนี่ยค่ะ ลองไปดู syntax ของเขาดูเนาะ แล้วก็โชว์ ใช้ method show มันก็จะแสดงขึ้นมาฉะนั้นตอนนี้ครูคาดหวังว่าถ้าครู run โปรแกรมตัวนี้ปุ๊บเนี่ย มันก็จะแสดงรูปฝรั่งหนึ่งรูป แค่นั้นเองพอครูคลิกรูปฝรั่งปุ๊บ มันก็จะ ปิ้งคำว่าฝรั่งขึ้นมาแล้วเป็นครู run API 27เอาโทษ เมื่อกี้ดูซิ29 run 27มันจะได้ไหม เดี๋ยวคุณจะเลือกเป็น29จะได้ไม่มีปัญหานะไม่เป็นไร ลองสักพักแล้วกัน ไม่เป็นไรเขาสักพักหนึ่ง run เขาก็จะใช้เวลาบิวเนาะ พยายามประหยัดหน่วยความจำสุดๆละ พอดีอันข้างหลังมันครูเป็นตัวที่ครูลองทดลอง run ก่อนหน้านั้น โปรแกรมก่อนหน้านั้น โปรเจกต์ก่อนหน้านั้น อันนี้มันก็ยังโหลด state ใหม่ขึ้นมาเนาะ มันก็เป็นการทดลองหัดเขียนโปรแกรมบน mobile app อะไรง่ายๆเนาะ ครูก็ไม่ใช่ถึงก็เป็นผู้เชี่ยวชาญการพัฒนา mobile app อะไรขนาดนั้นเนาะ เพราะว่ามีเรื่องอื่นต้องศึกษา ด้วย อันนี้พอเราทำขำๆกันได้เนาะไปต่อยอดกันต่อเอง เอาละ อันนี้คือตัวใหม่ demo ทุเรียน demo ทุเรียนของครูเนาะ มันก็ควรจะขึ้นเป็นแค่รูปฝรั่งแค่รูปเดียว ในละรูปฝรั่ง มาไหม อันนี้ run บน API 29ก็27มันจะขึ้นให้ไหม ไม่ได้ครู เดี๋ยวครูต้องปิดตัวนี้แล้วครูจะต้องเลือกตัว API 29 มา run มันอาจจะ ไม่ work ก็ได้ คือสร้างด้วย29แล้วมา run บนอุปกรณ์27ไม่มาใช่ไหม ต้องเซตอะไรเพิ่มไหม เดี๋ยวลองดูซิ ถ้า29ยังไม่ run แปลว่า อันนี้ขอปิดไปก่อนนะคะ ยังถ้าเลือกตรงนี้29แล้วยังไม่ run แปลว่าต้องแก้โปรแกรมแล้วล่ะ แปลว่ายังเซตอะไรบางอย่างไม่ครบ อันนี้ครูจำไม่ได้นะมันนานครูลืม จำไม่ได้ว่าต้องเซต Gradle อะไรของอันนี้ด้วยไหม Gradle ของโมดูลต้องมีไหม ไม่มีนะ ไม่ได้ใช้ ไม่ต้องประกาศ Scroll View เป็นตัวพื้นฐาน มีแต่ Espresso ต้องใช้ไม่น่านะอันนี้คือใช้ Image View เฉยๆ ตัวนี้ Espresso นี่คือเกี่ยวกับแสดงรูป ถ้าจำไม่ผิด อันอื่นก็ อันอื่นไม่มีอะไร Manifest ไม่ต้องเซต รอนิดนึง รออุปกรณ์ออนไลน์ อันนี้คือครูลอง run อีกรอบเนาะบน API 29 เพราะว่าเวลาเรา new project เมื่อกี้ครูก็ new อยู่บน 29 ทำไมรูปทุเรียนครูไม่ขึ้นล่ะ อันนี้ครูไม่ได้แก้ layout อะไรเลยก๊อปไอตัวที่มัน run แล้ว work มาแล้ว ไม่มี error ไม่มีอะไรทั้งสิ้น แต่รูปไม่ขึ้น ถ้าดูที่โปรเจกต์ของครูตรงนี้ มันก็มีอยู่นะเดี๋ยวนะคะ ถ้าไม่ได้อาจจะต้องขอไปใช้เวลาแก้คลิปจะได้ไม่ยาวเกิน demo ทุเรียนของครูมันอยู่ภายใต้ app source มันอยู่ภายใต้ res res อยู่ไหน นี่ทุเรียนครูก็อยู่ภายใต้ drawable อยู่แล้ว มันมีแน่ๆ เจอแน่ๆ กลัวว่าสะกดก็สะกดเหมือนกันก๊อปมาทุกอย่าง แต่ไม่ขึ้น ใช้ scroll view ของอันนี้ไม่ขึ้น เพราะอะไร คือถ้ารันบน27มันก็ยังไม่ขึ้นเหรอ27ก็ไม่ขึ้น โอเค อันนี้ครู Android ของครูปกติ ชื่อ layout ของครูก็เหมือนเดิม root content ถ้างั้นเดี๋ยวขอวิธีแก้ปัญหาแป๊บหนึ่ง